สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เห็นปะ พาดูพีนัทบัตเตอร์ที่ เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็เอากิ่งไปปักชำ มะโอ้ สวยงามไหม เฮ้ พีนัทบัตเตอร์หรือต้นเนยถั่ว ของน้องหนวดช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินกันนะจ๊ะทุกคน นี่เห็นป่ะ คือไปที่ช่องเดโชสุอินเดี๋ยวก็เจอเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น แล้วก็เพจมัมบรี่ขาวตาเที่ยง เพจของน้องหนวดอะ ถ้าเข้าไปก็เจอแน่นอน ฟังคลิปให้จบก็พอแล้ว เพราะน้องหนวดเขาจะฝากช่อง ของเราแล้วก็น้อง A9 ทีละ9เกษตรอินทรีย์ แล้วก็ช่อง2ของน้องหนวดอะท้ายคลิป นะจ๊ะ เห็นไหมเป็นงามคัก เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยกินกับน้ำพริกส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้อร่อยมากขอบอกใครที่ยังไม่เคยเอาไปกิน ยอดอ่อนๆนะ นี่ พีนัทบัตเตอร์วิตามินอีค่อนข้างสูง เขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก กินแล้วชะลอการเกิดโรค ชะลอความแก่เฒ่าชราด้วย เราชอบ พามาดูพีนัทบัตเตอร์ของน้องหนวด ที่ตัดแต่งกิ่งไปแล้วก็เอาไปปักชำที่ปักชำไว้ที่เราปล่อยคลิปไปเมื่อวานนี้ นะ ได้อีกหลายต้นแล้ว พามาดู แค่นี้นะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยเด้อ ทุกช่องให้ความรู้ ขยันทำช่องกันไป ยังไงเราก็มีรายได้มีเงินเดือนกิน จาก YouTube แล้ว นะจ๊ะ นะ ยังไงก็มีแบบ รายได้มากกว่าเงินชราก็แล้วกัน <laughs> ไปละ แค่นี้นะ